ออกจากระบบ ไอ จี แล้วเข้าสู่ระบบบัญชีใหม่ทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาออกจากระบบใน ไอ จี กัน และทีนี้พอเราออกจากระบบใน ไอ จี เก่านะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบบัญชีใหม่ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลย อันดับแรกให้เราไปที่ ไอ จี กันก่อน จากนั้นให้เราไปที่ด้านล่างขวามือ และไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นทำการเลื่อนขึ้นจนสุด และกดไปที่ออกจากระบบ กดออกจากระบบ จากนั้นรอสักครู่ ทีนี้ก็ให้เรากดไปที่เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น และให้เรานะคะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราทำการสมัคร ไอ จี นั้น และก็กรอกรหัสผ่านเข้าไป พอเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบ นี่ค่ะ ระบบก็จะนำเข้าสู่บัญชีใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ